ใช่ครับ
น่าจะหาคืนลำบากแล้วนะคะ
เกมนี้
อืมน่าเห็นใจจริงๆนะ
เหมือนจะไม่ใช่เกมครับ แต่
มันยังไม่หมด
ผมจะ
เมื่อวานเนี้ยพี่บอลโดน
มาแก้มือ
เลย
ครับ
เตอร์เนี่ยมันโทรศัพท์มา
ผมว่าผมมาเล่นอันนี้จะดีกว่าว่ะ
ก็วางอีกแค่นั้นจะจบแล้วก็
ทำไมเป็นตุงตุงตุงสาหุระ
อยู่ในบัญชีใคร ฟังคำดิฉันไว้นะเงินออกจากบัญชีเมื่อไหร่ มันจะไม่กลับมาอีกแล้วนะคะให้คิดเลยว่าเราจะไม่ได้คืนกว่าจะหาเงินมาได้มันยากลำบากอย่าโอนให้ใคร
หืม ทำไม
ลูกหลานขอตังค์ไปลงทุนแสนสองแสนบางครั้งบางครา
เอ้ย
ยังไม่ให้เลยอ่ะเออแล้วไอ้พวกนั้นมันเป็นใครอ่ะมันมาหลอกเราเอาเงินเราไปเป็นล้านๆเลยเตือนไว้ด้วยความรักและก็ความหวังดีนะคะ คอลเซ็นเตอร์ก็ยังไม่เคยจะหมดไปนะคะสันติภาพก็ยังไม่เกิดขึ้น
กดไลค์ให้มึงชนะ
มีการปะทะเกิดขึ้นค่ะในครั้งที่เขมรนะคะได้มีการอพยพชาวบ้านออกห่างจากแนวชายแดนแต่มีการโหมกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาประชิดชายแดน
มึงจะวาดอะไรฮะ
ทราบเลยค่ะว่าสันติภาพมันจะเกิดขึ้นจริงไหมรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเรามาติดตามกันแต่ว่าช่วงนี้ไปดูแลลำไส้กันก่อนค่ะ
วาดละวาดละวาดละ
ซึ่งกรณีดังกล่าว
ตัวที่อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
พระบรมราชูปถัมภ์ท่านลงพื้นที่ดูสภาพ
โอ้อะไรวะ
คืออันนี้เป็นที่เกิดเหตุการณ์ไปตรวจรอยแยกไปดูเสาค้ำยันไปดูโครงสร้างอาคารต่างๆพบว่ามีความเป็น
ช้างเหรอ
พังถล่มลงมาแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะไม่เกิด
อืม
เพราะฉะนั้น
คนยังไงก็ เฮ้ย
ตกลงจะเอายังไงมันก็ขึ้น
ขี้เหล้าปะ
อาคารก็ต้องไปหารือกันกับผู้รับผิดชอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นินจาเหรอ นินจาบ้านพ่อมึงดิขี้เหล้าขนาดนี้เนี่ย นักดาบ ส่งนักดาบ กูบอกเลยนักดาบ อีกวาวิน นี่ใช่อะไรวะ ตัวส้นตีนอะไรวะเนี่ย
ชอบก็ต้องดูว่าปัญหาเกิดจากอะไรแล้วใครต้องรับผิดชอบใครต้องเป็นเจ้าภาพ
อืม
ถามว่าความเสียหาย
เบอร์สามทำไมหน้าปกมึงเป็นอย่างนี้วะอยู่พระอินทร์ไปอยู่กับพระอินทร์มาเลย
ควรช่วยสร้างอาจะไม่ต้องมาเดือดร้อนถึงภาษีเราหรอกตามที่วิศวกรออนไลน์ได้พูดกัน
เออเกมนี้ใช้ปากพูดเยอะ
มันจะมีน้ำที่ แล้วก็เสาไม่ได้
มาละไอตัวเชี่ยนี่อะไรอยู่เนี่ย
ก็คือมันยังมีไอ้เสาที่คอยรับ
วงกลมวงกลมเอาวงกลมเอาวงกลมมึงจะวงกลมมีเยอะแค่ไหนวะเนี่ย
ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยยังคงตั้งอยู่ได้อย่างที่เราเห็น
ร้อยสร้อยสร้อย ประคำ พระ พวงมาลัย
ท่านก็เข้าตรวจสอบโครงสร้างเหมือนกันว่า
ฐานะนะไอเบอร์ เบอร์เบอร์เฮียอะไรวะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า เบอร์ห้าบอกพวงมาลัยปะ เอาเบอร์สี่
และสภาพอากาศเป็นยังไงถ้าหากว่าฝนตกลงมา มันจะยังไงต่อและถ้าไม่มีฝนตกลงมาอีกก็เชื่อว่าจะสามารถเสริมกำลังให้เสาเข็มที่ขาดให้กลับมารับน้ำหนักได้ทั้งนี้เดี๋ยวต้องประเมินสถานการณ์กันวันต่อวัน ที่ทางด้านของพลตำรวจเอก
อื ม
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าเรื่องของความเสียหายของสนสามเสนตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลประเมิน
กำ เดี๋ยว
ยังไงกันต่อไป
ผมเปิด
นั้นเนื่องจากว่ามีการตรวจรับ
ผมเผลอไปเขียนกุญแจมือไปแล้วว่ะ
เพราะฉะนั้น
คือทางตำรวจและจบผู้รับเหมาของทางตำรวจ
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
คือรับ ด้วยตำรวจถือว่าจบดังนั้น
ดูสิเบอร์สิบเก้าจะวาดอะไร
ผู้รับเหมาสัญญาของทางตำรวจดังนั้น
อืม
ท่านก็มองว่าเพราะฉะนั้นทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ต้องเป็นทางรฟมแหละที่จะต้องรับผิดชอบตามระเบียบต่อไป
คนนี้ดูเหมือนมีเชิงว่ะ
ยังยึดมั่นอยู่
มีเชิงว่าสวย
เสาเข็มหายไปหนึ่งต้นแล้วก็แตกหักสองต้นที่เหลือเนี่ยยังปกติ
สวยจริงว่ะ
สไลด์เข้าไปข้างใน
ไม่เขียงว่ะสวย
เราจำเป็นที่จะต้องให้ทางวิศวกรรมสถานเนี่ย
เขาบอกว่าผู้หญิงชายนี้ใช่ปะ
ประเมินกับเรา
กูตอบไปเลย
ว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเมื่อวาน
ส่งมาอ๋อราชา
รฟมก็บอกว่าเดี๋ยวทางรฟมจะรับผิดชอบทั้งหมด
ชอช้าง
ผมก็อยากจะ
มงกุฎ
หนึ่งต้องสำรวจตรวจสอบประเมินใช่ไหมครับพอตรวจสอบประเมินก็ต้องไปดูเรื่องระเบียบที่เกี่ยวข้อง นอกเหนือจากค่างบประมาณในการซ่อมแซม
มงกุฎมงกุฎ
ค่าเสียเวลา
ลอลิงมงกุฎ
สร้างมาเป็นแบบนี้มันไม่ได้วันสองวันจะสร้างได้
กูบอกว่ามงกุฎ
และอยากจะให้เสร็จพรุ่งนี้
แล้วทำไมกูมองเป็นได้ไงว่าเป็นสาวเนี่ย
ความเดือดร้อนของประชาชนทั้งนั้น
ไม่ เกิดมีคนกดไลค์ให้เบอร์ เบอร์ห้า
ค่ะเอาพูดถึงรฟมถามรฟม
เด
นะคะนายกิติเอก
กำลังวาด
ผู้ว่าการรถไฟ
แป๊บเดี๋ยวขอตัดก่อน
ไทยหรือรฟมเปิดเผย
ไปเติมเต็มข้างล่างได้
ผมมาเจอเนี่ย
ต้องทำอย่างระมัดระวังครับ
ไม่เขียนละของมาว่าแมวการ์ตูน
เป็นเป็นเรื่องที่เนื่องจากมันเป็นการโครงการรถไฟฟ้าของที่รฟมก่อสร้าง
โอเค เดี๋ยวตัดแป๊บ
ในส่วนของ
นี่ครับผมวาดโปเกมอน พอไม่เล่นพอไม่เล่นละ